สวัสดีทุกคนนะคะอ่าครั้งนี้เรามาเจอกันในเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนคละเนาะ วันนี้ฝนตกนะ อาจจะมีเสียงรบกวนอะไรเข้ามานะคะ ก็ ก็คงไม่รบกวนมากเท่าไหร่เนาะะเรามาเริ่มกันเลย การเปรียบเทียบจำนวนคละนะคะะมาดูเลย อ่าข้อที่หนึ่งนะคะ เขาให้โจทย์มาว่าหนึ่งเศษสามส่วนห้ากับสองเศษเจ็ดส่วนสิบนะคะ เขาให้เป็นจำนวนคละมาทั้งสองจำนวนเลยนะคะ เราก็มาเปรียบเทียบโดยการนำจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้าก็คือหนึ่งกับสองนั่นเองนะคะจำนวนนับตัวแรกอ่าจำนวนแรกคือเลขหนึ่งใช่ไหมคะจำนวนที่สองก็คือเลขสองอันนี้เราสามารถเอาจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมาเปรียบเทียบกันได้เลยหนึ่งน้อยกว่าสองดังนั้นหนึ่งเศษสามส่วนห้าก็น้อยกว่าสองเศษเจ็ดส่วนสิบนะคะ ข้อที่สองนะคะเขาให้โจทย์มาก็คือหกเศษหนึ่งส่วนสองกับสามเศษสองส่วนเก้านะคะ มันเป็นจำนวนคละทั้งสองจำนวนใช่ไหมเราก็เอาจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้ามาเปรียบเทียบกันก่อนนะคะ ก็คือหกกับสามนะคะหกกับสามเนี่ยมันเป็นเลขต่างกันใช่ไหมหกมีค่ามากกว่าสามนะคะ ดังนั้นหกเศษหนึ่งส่วนสองก็ต้องมากกว่าสามเศษสองส่วนเก้านะคะ และอันนี้เราสามารถเปรียบเทียบเอาจำนวนนับเนี่ยมาเปรียบเทียบกันได้เลยในกรณีที่จำนวนนับที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะมันไม่เท่ากันเนาะะมาดูข้อสามนะคะ ข้อสามโจทย์เขาให้มาก็คือสองเศษสามส่วนเจ็ดกับสองเศษหนึ่งส่วนห้าซึ่งจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้าคือสองกับสองซึ่งมีค่าเท่ากัน ในกรณีที่จำนวนนับหรือตัวข้างหน้าเนี่ยเท่ากันนะคะ ให้เราเอาเศษส่วนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมาเปรียบเทียบกันนะคะ ตัวหน้าก็จะเป็นเศษสามส่วนเจ็ดตัวหลังก็คือเศษหนึ่งส่วนห้านะคะ ก็เปรียบเทียบเหมือนเดิม เหมือนกับการเปรียบเทียบเศษส่วนทั่วไปนะคะ ก็คือทำส่วนให้เท่ากันนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ครูจะไม่ทำส่วนให้เท่ากัน ครูจะทำวิธีโดยการคูณไขว้นะคะะเรามาดูว่าทำยังไง จับคูณไขว้ก็คือเอาห้าไปคูณกับสาม ห้าคูณสามได้สิบห้า แล้วก็เอาเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด ซึ่งสิบห้ามากกว่าเจ็ดนะคะ ดังนั้นสองเศษสามส่วนเจ็ดก็ต้องมากกว่าสองเศษหนึ่งส่วนห้านะคะข้อถัดไปนะคะ ข้อถัดไปเขาให้โจทย์มาก็คือสี่เศษแปดส่วนสิบกับสี่เศษสี่ส่วนเจ็ดนะคะ เราก็เอาจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมาเปรียบเทียบกันก่อน ก็คือ สี่ กับ สี่ นะคะ ซึ่งมันมีค่าเท่ากัน ถ้ามีค่าเท่ากันนะคะ ซึ่งมันมีค่าเท่ากัน ถ้ามีค่าเท่ากันแบบนี้นะคะ ให้เอาตัวเศษส่วนที่อยู่ข้างหลังจำนวนนับทั้งสองตัวเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน ตัวหน้าคือเศษแปดส่วนสิบ ตัวหลังก็คือเศษ สี่ส่วนเจ็ด เราจะใช้วิธีการเปรียบเทียบโดยการคูณไขว้ คูณไขว้นะคะ ก็คือเอาแปดคูณเจ็ดนะคะ แปด เจ็ด ได้ แปดคูณเจ็ด ได้ ห้าสิบหก สิบคูณสี่ ได้เท่ากับ สี่สิบ นะคะ ห้าสิบหก มากกว่า สี่สิบ ดังนั้น สี่เศษแปดส่วนสิบ ก็ต้องมากกว่า สี่เศษสี่ส่วนเจ็ดนะคะ อ่า การเปรียบเทียบจำนวนคละนะคะ ก็ ไม่น่าจะยากเกินไปเนาะ นักเรียนก็ลองทำแล้วก็ลองฝึกฝนลองทำความเข้าใจบ่อยๆนะคะ ก็จะทำให้เราทำได้ง่ายขึ้นเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย